สวัสดีครับ
ดีครับ
ชื่อเด็กชายยศศักดิ์สรานุรากูรับบทเป็นพ่อ
ผมชื่อเด็กชายรุติชัยรับบทเป็นลูกครับ ผมชื่อเด็กชายจารันรับบทเป็นเพื่อนครับ
ผมชื่อเด็กหญิงจิราพรชวเลอนัยกีรับบทเป็นครู
บางไหน
วันนี้พวกเราจะมาแสดงเรื่อง หนูน้อยผู้ไม่ยอมแพ้ พ่อของทอมเป็นครอบครัวยากจน
เงาเงา
ไม่ค่อยมีเงินแต่เขาก็มีไร่มากมายเขาจึงปลูกผัก วันหนึ่งทอมตื่นแต่เช้าไปช่วยพ่อ
พ่อครับให้ผมช่วยไหมครับ
ได้สิลูกเรามาช่วยกันปลูกผักนะ
หนึ่งทอมตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนกับเพื่อนไปเรียนเกี่ยวกับการเกษตร
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการเกษตรอันนี้ต้นอะไร
ใบเตยครับ
เขาไว้ทำอะไรบ้าง เขาเอาไว้ ใส่ขนมเขาจะเอาใบเตยมาผสมอันนี้ต้นอะไร
ไม่รู้ครับ
อันนี้คือต้นไม้ประดับ ถ้าเทอมกับเกตอยาก จะเป็นคนปลูก ผักก็สามารถทำได้เป็นอาชีพได้เลย
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งพ่อของเธอไม่สบายเธอจึงดูแลพ่อที่ไม่สบาย
ลูกพ่อไม่ไหวแล้วนะดูแลสวนของเราให้ดีนะ
พ่อเป็นไรนะพ่อ พ่อไปหาหมอไหม
ไม่ไป
พ่ออย่าเป็นเลยนะพ่อ
แม้ว่าพ่อของเทอมจะจากไปแล้วแต่เทอมก็ไม่ยอมแพ้ที่จะตามรอยเท้าของพ่อ
เขาไม่เป็นไรนะที่พ่อจะจากไป เรามา ช่วยกันดูแลสวน พ่อเธอนะขอบใจนะ เก็บ ไม่เป็นไรหรอก